สวัสดีครับ ผมปอจาก BIG Camera นะครับผมวันนี้ผมกับทีมงานนะครับจะนำอุปกรณ์ตรงนี้นะครับ ไปส่งให้ลูกค้าพร้อมกับบริการติดตั้งและสอนการใช้งานการเซตระบบไลฟ์ให้ถึงบ้านนะครับ โดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ซึ่งนี่คือบริการแบบ Exclusive Service จาก BIG Camera ครับ จะเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวไปดูหน้างานกันเลยครับ ครับตอนนี้เราก็มาถึงหน้าบ้านลูกค้าแล้วนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูสถานที่ข้างในดีกว่าว่าเราจะต้องเซตอุปกรณ์แบบไหนยังไงบ้างครับ
กระเป๋า
ตามมาเลยครับ
เป้อะ
ครับตอนนี้เราก็มาถึงสถานที่ที่เราจะมาติดตั้งอุปกรณ์กันแล้วนะครับ ตามมาดูด้านในเลยครับ อันนี้ สวัสดีครับ ตรงนี้ใช่ไหมจะเป็นบริเวณที่
ใช่ใช่ควรจะตั้งตรงไหมหรือว่าจะเอียงเอียงอย่างนี้ถ้าตั้งเดี๋ยวเราก็ปรับใหม่ได้
จะใช้ นะครับตั้งตรง ก็ได้ครับ เดี๋ยวลองตั้ง ประกอบกล้องอะไรออกมาก่อนครับแล้วเรามาดูหลังกล้องกันอีกทีว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ก่อนอื่นเรามาแกะอุปกรณ์แล้วก็ลองเซตภาพรวมดูก่อนนะครับ ว่าเราจะทำยังไงได้บ้าง แล้วผลลัพธ์ออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันครับ อันนี้ครับตัวไฟตัวเนี้ย จริงๆอันเนี้ย ไอหน้าไฟตัวเนี้ยครับมันเรียกว่า lantern หน้าที่ของมันก็คือจะกระจายแสงให้ทั่ว นะครับการกระจายแสงให้มันกว้างเนี่ยมันจะช่วยให้ แสงนุ่ม นะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าในกรณีเราต้องการแสงแข็งนะ เราอาจจะใช้แค่โคมตัวนี้ได้ นะครับ
ก็คือถอดตัวโฟมออก
ทีนี้ ใช่ทีนี้แสงมันจะเป็นทิศทางที่ แคบลงเพื่อเราต้องการในกรณีเราต้องการเงา เข้มๆนะครับเพื่อให้ดูแบบ จริงจังอะไรเงี้ยครับเราอาจจะใช้ตัวนี้ได้นะฮะซึ่งตัวนี้มันจะเป็นเมาส์ ที่เรียกว่าโบเว่นไอ้เมาส์โบเว่นเนี่ยเป็นเมาส์ไฟมาตรฐานที่มัน มีหลายๆแบรนด์ใช้เมาส์ประเภทนี้นะครับทำให้ในอนาคตถ้าเกิดว่าเราอยากได้รูปแบบแสงแบบอื่นที่ไม่ใช่ลักษณะเนี้ยเราไปซื้อหน้าไฟที่เป็นโบเว่น มาใส่กับไอ้เจ้าไฟตัวนี้ได้ วันนี้ผมอยู่กับพี่กบนะครับผมอยากให้พี่กบแนะนำนิดนึงว่าคอนเทนต์ที่พี่กบจะทำเนี่ยจะเป็นลักษณะไหนครับผม
ครับ ก็เตรียมทำไว้อยู่หลายๆ option เนาะก็จะมีทั้งในเรื่องของการทำ Zoom ประชุม Zoom เนื่องจากช่วงนี้เนี่ย work from home กันเยอะแล้ว
ครับผม
สองก็คือจะทำ YouTube นะครับ YouTube ในที่นี้เนี่ยก็จะมีสองแบบ เป็นในเรื่องของสื่อการสอนให้กับทีมงานด้วย แล้วก็มีทำ PR ในเรื่องผลิตภัณฑ์ที่จะเอาไว้สื่อกับลูกค้าหรือกลุ่มเป้าหมายด้วย
เอา
นะครับแล้วอาจจะมีเป็น
ครับผม
live streaming หรือ vlog บ้างอะไรบ้างเป็น
อ่าฮะ
แล้วแต่โอกาสนะครับ
ก็ นะครับ
อาจจะมี
BIG Camera เราครับผม
ครับ
มาจัดอุปกรณ์ให้ถึงที่นะครับผมวันนี้มีกล้องนะครับตัวนี้ใช้เป็น Fuji XS10 นะครับเป็นกล้อง mirrorless ขนาดเซนเซอร์ APS-C นะครับซึ่งมีคุณสมบัติที่เหมาะกับการทำงานวิดีโอและก็ทำ live streaming นะครับเนื่องจากมีระบบ Clean HDMI นะครับผมแล้วก็สามารถใช้งานได้ต่อเนื่องยาวๆเลยใช้ร่วมกับตัวแบตเตอรี่ dummy ของ Oscar ตัวนี้นะครับทำให้เราเสียบปลั๊กใช้งานได้นะครับไม่ต้องห่วงเรื่องของแบตหมดเลยนะครับ แล้วก็จะเชื่อมต่อกับเจ้าตัวนี้ กล่อง Capture Card นะครับ ของ Advanced Photo System ซึ่งในเซตนี้เนี่ยในกล่องเนี่ยมีมาให้พร้อมเลยสาย Micro HDMI นะครับแล้วก็ตัวสาย USB ซื้อเซตนี้เซตเดียวนะครับสามารถพร้อมใช้งานได้เลยนะ และความพิเศษของมันตัวนี้ นอกจากถ้าเราไม่ใช้คอมพิวเตอร์นะเราสามารถใช้อุปกรณ์แท็บเล็ตหรือสมาร์ทโฟนที่เป็นระบบ Android เนี่ยในการ live streaming แทนคอมพิวเตอร์ได้ด้วยนะครับแล้วก็ยังมีตัวไมโครโฟน อันนี้เป็น USB Condenser ของ Saramonic รุ่น MTV 500 นะครับ ก็เป็นไมค์ที่คุณภาพเสียงดีนะครับเดี๋ยวมาลองดูกันแล้วก็ในเรื่องของแสง วันนี้เรามีตัว Night Photo Beauty Set ซึ่งเป็นไฟ LED นะครับกำลัง 100 วัตต์ 2 ดวงนะครับพร้อมกับตัวโคม Lantern นะครับ เพื่อให้แสงที่ออกมาเนี่ยกว้างแล้วก็ดูนุ่มนวลนะครับขาตั้งกล้องนะครับตัวนี้เป็น Photo Pro P4 นะครับเป็นขาแบบหัวแพนนะครับเป็น หัวน้ำมันด้วยนะตัวนี้เวลาแพน นุ่มมากเลย นะครับ มาดูกันเลยครับ เดี๋ยวเอาไอ้พวกนี้ลงก่อน เดี๋ยวจัดทำจริงเลย โดยปกติกล้องทั่วไปเนี่ยกล้องถ่ายรูปแบบเนี้ย มันจะมีการ ตั้งเวลาการ save พลังงาน ก็คือถึงเวลาที่มันกำหนดอาจจะเป็น1นาที2นาทีเนี่ยมันจะตัด ซึ่งถ้าเกิดว่ามันตัดในระหว่างเราทำไลฟ์เนี่ยมันก็จะเป็นปัญหาทำให้กล้องดับทีนี้เราก็จะ ปิดมันเพื่อไม่ให้มันดับนะครับ shutter speed เนี่ย2เท่าของ frame rate นะครับ white balance ตั้ง Kelvin นะครับจะไม่ใช้ auto เพื่อไม่ให้มันสวิง อย่างตอนนี้ที่ตั้งไว้กับสีที่พอใจตอนนี้อยู่ประมาณ 5,000K โอเค การตั้งค่าวิดีโอสำหรับไลฟ์ที่ผมตั้งนะครับก็จะเป็น Full HD แล้วตั้ง frame rate ที่ 25 นะครับ bitrate เนี่ยตั้งไว้ที่ 5 Megabit per sec พอ
5 เมกะบิต per sec
เพื่อให้ คือเราจะไม่ใช้มันหนักมากเพราะจะ
เซนเซอร์มันจะร้อนใช่ไหม
เพื่อให้เครื่องไม่ร้อน ใช้งานได้ยาวๆดวงหนึ่งจะแรงกว่า
เราจะตั้งให้แรงกว่าเสมอใช่ไหม
อีกดวงหนึ่ง ใช่จะแรงไว้แรงกว่า
ตอนนี้คือตัวนู้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับแล้วดูความเราจะสังเกตได้ว่าเงาที่
อันนี้จะเป็นตัวหลัก
ตรงนี้แน่ๆตรงนี้อยากรู้ตรงนี้
แบบ เงาจะมีอีกด้านหนึ่ง
แสดงว่าตอนนี้เงามันจะมาส่งหล่นมาทางนี้หน่อย
จะเงาจะมาทางนี้ใช่เพราะทางนี้แรงกว่าส่วนอันเนี้ยถ้าสมมุติว่าเราปิดไปเลยนะสมมุตินะ เงามันจะเข้มเงาฝั่งหน้าฝั่งนี้จะเข้มมันก็จะดูหนัก
อ๋อฝั่งนั้นมัน จะเข้ม
หน้าจะดอก
เออมันจะมีมิติเยอะไปนิด
ต้องมาอยู่ด้านนี้เยอะๆ
อืมเปิดมาก็สว่าง
อ๋อ
ก็จะใช้ลักษณะนี้
สว่างทั่วถึงอ่ะ
แล้วนี้จะใกล้ไกลเนี่ยเดี๋ยว
อ๋อ
ปรับได้ตามชอบเลยแต่ใช่เราดูที่หลังกล้อง
อ๋อนี่อยู่ที่ความชอบ
อื
ดูที่หลังกล้องดูผลลัพธ์ที่หลังกล้องได้เลย
ม อืม
นะครับว่าเราชอบลักษณะไหน
นี่ถ้าแสดงว่าถ้าชอบอย่างนี้แล้วสมมติพี่กบชอบนี้คือ mark ไว้เลยเอาเทปติดเลย mark ไว้เฉยๆแล้วมาตั้งตรงนั้นก็ได้ฮะ
ใช่ใช่ mark แล้วก็กำลังไฟด้วยครับเรา
mark ไว้แล้วเก็บได้มา
open มันเข้ามา
อ่า
กดโอเคมันเข้ามาแล้วมันก็จะมาอยู่บนนี้
มันก็จะอยู่ข้างบนนี้ อ๋อดีนะ
แล้วเราก็ย่อขยาย
อ่า
นะครับ
อ่าฮะ
ขึ้นมาอย่างนี้
เออ ดีนะอย่างนี้
นะครับแล้วเราปิด เปิด
อ่าฮะ
ได้ระหว่างที่ไลฟ์ลูกกระตา
ปิดเปิดตรงไหนนะ อ่าตรงลูกตาโอเค
ทีนี้เรา Copy Key เนี่ยปิดอันนี้ก่อน
อ่าโอเค
นี่คือ key stream ที่เราใช้ครับกดคัดลอกครับ
อ๋อ
รูปเสาเนี่ยครับ
อ๋อเนี่ย stream
ครับผม เลือกอันนี้เปลี่ยนเป็น Facebook คลิกแท็บบนเนี่ยครับตอนนี้เป็น
เออ
Twitter อยู่เราเปลี่ยนเป็น Facebook Live
เป็นบุ๊กไลท์โอเค
ครับผม
แล้วก็ stream key เมื่อกี้ก็
ใช่อันนี้กดตกลงก่อน
paste
ใช่เอา stream key เมื่อกี้มาเพจ
อือฮึ
ครับ Apply โอเคได้เลย ซึ่งในการไลฟ์แต่ละครั้ง key stream จะเปลี่ยนทุกรอบนะครับ
อืมจะต้อง Copy มาวางตรงนี้
จะต้องมาก๊อปมาใหม่ใช่จะไม่ใช้รหัสเดิม
อือฮึ
อันนี้โอเคได้เลย
อืม
โอเคด้านล่าง ทีนี้พร้อมแล้ว New Meeting เราสร้างขึ้นมาใหม่
อือฮึ
ภาพมาแล้ว
มัน Take Auto อยู่แล้วเนี่ย
อืม
ครับ จอยวิ ซูมง่ายๆเลยครับมี ภาพและเสียง
อืม อืม
ภาพ
นี่คือเราเป็น host แล้วใช่ไหม
ใช่เราเป็น host แล้ว
อืม
เรากด New Meeting คือเราเป็น host แล้วปุ๊บมาแล้ว
อืม
ชื่อก็ชื่อเดียวกับไอ OBS เมื่อกี้ชื่อของยี่ห้อ
อืมฮึ
Capture Card และ
Capture อือฮึ
ชื่อของไมโครโฟนแล้วไมค์มันใช้ไมค์โน้ตบุ๊กอยู่
อืม
เรามาใช้ไมค์นี้ ปึ๊บเรียบร้อยครับ
อืม
ได้แล้วภาพและไมค์ส่วนถ้าจะแชร์ PowerPoint อยู่ที่นี่แชร์ตรงนี้
อืม
กดแชร์แล้วก็เลือกนี่เลย
ก็เปิดทิ้งไว้ก่อน
แล้วก็กดแชร์
อือฮึ
ส่วนใครที่จะเข้า zoom สมมติ
อืม
จะเข้า zoom ก็มาที่ตัวนี้
อ
เนี่ยคืรับ
มอืม
แล้วก็ จะพิมพ์ Meeting ID แล้วก็ Password เข้ามาก็ได้แต่
อืม อืม
ส่งให้เขาก็ได้ก็คือ Copy link นี้
อืม
ครับ แล้วก็ไป ใส่ในพวกข้อความ LINE
Copy เมื่อกี้กด Copy แล้วไป paste ใช่ไหมไป
ไปเพจใน LINE
paste ลงในไลน์โอเค
ครับแล้วคนเขาคลิกลิงก์เข้ามาเขาก็ดูนี้ได้เลย
อ๋อ
ลอง test ให้ดู ผมเข้ามาแล้ว
มีคนเข้ามาแล้วมีคนเข้ามา
เนี่ยผมเข้ามาแล้ว
อืม
เนี่ยแล้วผมก็เห็นภาพตามนี้ละ
อืม อืม
แต่สมมติ จะแชร์ PowerPoint เมื่อกี้กดแชร์
อืมก็ต้องแชร์แล้วก็กดเข้า
แล้วก็เลือก PowerPoint
โอเค
แล้วก็มาเลือกแชร์
เอออ๋อง่ายเนาะ
ง่ายนี่
ง่าย
ขึ้นแล้ว
เออขึ้นอย่างนี้เลยเห็นอย่างนี้เลย
คนที่อยู่ในห้องซูมก็จะเห็น
โอ้ อ๋อ
อย่างนี้
อ่าฮะ
สไลด์ก็จะเปลี่ยนเนี่ยนะ
อือฮะ
ครับผมวันนี้ทาง BIG Camera เราครับก็ มาบริการนะครับแบบ Exclusive Service นะครับถึงบ้านนะครับคุณพี่กบนะครับผมเป็นยังไงบ้างครับผลลัพธ์ที่ได้เรื่องภาพเสียงที่เราดำเนินการให้ในวันนี้
ครับ โอ้วันนี้สุดยอดเลยครับตั้งแต่เริ่มตั้งแต่เข้าไปที่ BIG Camera ที่ Fortune เนี่ย ในการแนะนำในการเลือกอุปกรณ์นะครับจนกระทั่งมาติดตั้งวันนี้เนี่ยทำให้คุณภาพสิ่งที่คาดหวังจากการที่เราจะมาทำสื่อ นะครับในเรื่องของออนไลน์
ครับผม
digital marketing เนี่ยสมบูรณ์มากขึ้นแล้วก็ มีการจัดอุปกรณ์ให้อย่างดีนะครับแล้วก็ setting ไม่ว่าจะเป็น OBS นะครับเข้า Zoom เข้า Facebook Live นะครับสอนจนจากไม่เป็นเลยนะครับตั้งค่าแก้ปัญหาให้ทั้งหมดนะฮะ
อ่าฮะครับผม
ทั้งเรื่องไมค์ทั้งเรื่อง capture ทั้งเรื่องของการตั้งค่ากล้องต่างๆเนี่ย นะเรียกว่า3 ชั่วโมงได้เนาะ นะได้ผลลัพธ์ที่แบบสุดยอด
ครับผม ไม่ยากอย่างที่คิดเนาะ
สุดยอดทั้งวัน
ใจเย็นมาก
ไม่ยากอย่างที่คิดใช่ไหมครับ
คือยากครับถ้าเกิดว่าถ้าทำเองนะฮะไม่ได้ทีม
<laughs>
BIG Camera มาวันนี้ก็คงจะอีก1
โอ้
อาทิตย์คงจะยัง
ครับผม
งมกันอยู่เลย
ด้วยความยินดี
นะครับ <laughs> ต้องขอบคุณทางคุณปอและ BIG Camera มากๆเลยครับวันนี้
ครับด้วยความยินดีครับคุณพี่กบครับผม
นะฮะ ครับ
ค่ะก็ขอชมเชยทีมงานด้วยนะคะทุกคนมีมารยาทดีสุภาพเรียบร้อยนะคะถ้าใครจะเชิญทีมงานไปเซตไปจัดอะไรเชิญทีมนี้ได้เลยนะคะ ขอบคุณ
ครับ
แต่ต้อง
มากๆ
ผม
ไปอุดหนุนอุปกรณ์ก่อนนะอันดับแรก
เลยค่ะ อุดหนุนก่อนด้วยค่ะ
ต้องไปซื้อที่
<laughs> ซื้ออุปกรณ์ซื้ออุปกรณ์
Big Camera รับรองว่าไม่ผิดหวังเลยฮะเพราะว่า
ค่ะค่ะดีมากเลยค่ะ
ในเรื่องบริการนี่เหนือความคาดหมายครับครับ
ครับผมแหมชื่นใจจริงๆ
<laughs>
ครับผมและนี่ก็คือบริการแบบ Exclusive Service จาก BIG Camera นะครับโดย Product Specialist มืออาชีพนะครับถ้าอยากให้เราไปบริการให้ถึงที่แบบนี้นะครับอย่าลืมนะครับเพียงซื้อของที่ BIG Camera ครบ 30,000 บาทเราบริการให้ฟรีถึงที่เลยครับผม
โอ้สุดยอด
และวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่กบมากๆนะครับผมที่อุดหนุน BIG Camera ของเราและให้ BIG Camera ของเราดูแลขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวจะแนะนำทีมงานให้นะคะ
เดี๋ยวจะแนะนำลูกค้าให้ด้วยนะครับ